สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ จุดตรวจจราจรสน.โชคชัยนะครับนะวันนี้วันที่เจ็ดตุลาสองห้าหกแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบสี่นาทีครับท่านผู้ชมนะครับ มาอีกช่วงครับนะช่วงนะครับสายๆนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาครับนะใกล้จะเที่ยงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับนะ เป็นจุดถนนลาดพร้าวครับจราจรสน.โชคชัยนี่โอ้โหสุดยอดนะครับนะขยันขันแข็งครับนะนะครับท่านผู้ชมนะครับมีสองช่วงเวลาครับนะช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาครับนะและช่วงที่สองอยู่ช่วง สิบสี่นาฬิกาครับ แต่วันนี้มาเจอช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับโอ้โหสุดยอดจริงครับนะนี่ครับ เป็นจุดตรวจจราจรสน.โชคชัยแล้วตรงนี้นะครับนะฝากประชาสัมพันธ์ก่อนเลยครับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มาเส้นโชคชัยณเวลานี้นะครับนะสดๆนะครับ ไม่พร้อมอย่าหามานะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับนะท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับนะ ฝากด้วยนะครับนะอุปกรณ์หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่พร้อมอย่าหามานะครับตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับนะ นะครับ ผู้ใช้บริการรีใบสั่งโอ้โหเยอะมากครับนะบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับนะตรงนี้เขาเน้นกับมอเตอร์ไซค์นะครับนะฝากพี่น้องด้วยนะครับนะไลลงไรเดอร์โดนกันเยอะนะครับตรงนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนมากนี่ ที่เห็นวินไรเดอร์โดนกันเยอะนะครับหมวกคนซ้อนไม่ใส่นะครับนะระมัดระวังนะครับนะ นะครับ ตรงนี้จราจรก็พอประมาณครับเคลื่อนตัวสบายครับนะครับ พอสายแล้วครับนะรถไม่ค่อยเยอะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ข้างในก็กำลังออกใบสั่งอยู่นะครับนะนะครับ จุดตรวจขันวินัยจราจรสน.โชคชัยเส้นลาดพร้าวครับนะนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้รถไม่ติดนะครับนะช่วงสายครับนะช่วงนี้รถไม่ค่อยติดครับท่านผู้ชมนะครับ จะมีอยู่สองเวลานะครับนะช่วงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่ประจำของเจ้าที่เลยนะครับ นะครับ นะครับมีสองช่วงนะครับช่วงบ่ายสองช่วงหนึ่งนะครับระมัดระวังนะครับอุปกรณ์ให้พร้อมครับไม่พร้อมอย่าหามานะครับ นะครับ โดนแน่ๆนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับนะนะครับถ้าใส่มาตำรวจก็ไม่เรียกนะครับนะท่านผู้ชมนะครับใส่ครบมาตำรวจก็ไม่เรียกนะครับนะตรงนี้นะครับเขาเรียกคนที่ไม่ใส่นะครับนะ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ เส้นลาดพร้าวโชคชัยนะครับเวลานี้นะครับนะ อุปกรณ์สำคัญคือหมวกกันน็อกนะครับนะท่านผู้ชมนะครับกระจกนะครับทะเบียนรถเนี่ยครับนะความผิดซึ่งหน้านะครับนะท่านผู้ชมนะ นะครับใส่มานะครับไม่ไม่กี่บาทนะครับท่านผู้ชมดีกว่าไปเสียค่าปรับนะครับ นะครับตั้งพันสองพันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ช่วยกันใส่กันมานะครับนะนี่ครับประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่อ่ะสวัสดีครับอ่านี่ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับนะที่เจ้าที่สนสนจราจรสนโชคชัยนี่ขยันนะครับผมบอกเลยนะครับนะ นะครับสองเวลานะครับนะตรงนี้นะครับจุดเดิมนะครับก่อนถึงหน้าสอนอนะครับ เห็นไหมครับ จากร้อนหน่อยครับนะเจ้าที่จะจะหลบเข้าไปเลยร่มๆนะครับตรงนี้มันจะร้อนนะครับนะ นะครับ ตรงนู้นจะมีโต๊ะนะครับนะโต๊ะออกไปสั่งอยู่บนฟุตบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ อากาศร้อนครับนะเจ้าที่ก็ยืนน่าจะร้อนแหละครับน่าจะหลบเข้าไปข้างในแหละครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ครับ นะครับก็ระมัดระวังครับมาเส้นลาดพร้าวครับมุ่งหน้าโชคชัยนะครับนะนะครับ ถนนลาดพร้าวนะทั้งเส้นเลยนะครับเรามาระวังครับอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับอย่าหามานะครับผมบอกเลยครับเตือนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ สองเวลานะครับผมบอกเลยนะครับสองเวลานะครับมีสองเวลานะ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับนะ มุ่งหน้าลาดพร้าวโชคชัยณเวลานี้นะครับนะอุปกรณ์ให้พร้อมครับหมวกกันน็อกใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวนะครับตรงนี้นะครับจราจรสนโชคชัยกวดขันวินัยจราจรนะครับ นะครับคนมาใช้ใบสั่งนี่โอ้โหเยอะมากครับนะเห็นไหมครับ หลายหลายคันนะครับมอไซค์นี่ผมผมมากจะเป็นจากมอไซค์ครับนะเจ้าที่ชอบมอไซค์มากนะครับโชคชัยนะครับนะรถยนต์ไม่ค่อยเรียกนะครับนะนะครับท่านผู้ชม เรียกกับมอไซค์อย่างเดียวครับตรงนี้นะครับ นี่ครับอ่ะ ก็เรามาระวังครับอีกหนึ่งจุดนะครับนะเส้นลาดพร้าวทั้งเส้นเลยนะครับนะนะครับไม่ใช่โชคชัยที่เดียวนะครับนะ นะครับท่านผู้ชมนะครับคุณเลยไปจากโชคชัยก็ไปเจอลาดพร้าวนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับเส้นลาดพร้าววังทองหลางสุขุมวิทพระโขนงนะครับ พัฒนาการครับนะศรีนครินทร์นะครับนะโหเยอะมากครับช่วงนี้จุดตรวจนะครับนะครับ จุดยืนจับนะครับจุดจ้าเอนะครับเต็มไปหมดแล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับมาบอกกล่าวครับนะมาไลฟ์ครับที่ผ่านมาเจอครับนะส่งของผ่านมาเจอครับนะ บางทีบอกว่า วันวันทำอะไรครับผมส่งของครับนะ ผมผ่านมาเจอผมก็นำเสนอบอกกล่าวพี่น้องครับนะประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับนะ การถนนรถติดก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับนะนะครับพี่น้องร้องขอมานะครับนะนะครับเจ้าที่นะครับจราจรนะครับนะทั่วประเทศแหละครับนะนะครับ ช่วงรถติดก็อำนวยความสะดวกจราจรให้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับนะครับ ส่วนมากน้อยครับที่จะไม่ค่อยเห็นนะครับนะนะครับ นี่ครับอ่ะ ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็เจ้าที่ก็ หลบแดดนะครับบริเวณนั้นออกไปสั่งอยู่นะครับท่านผู้ชมแดดร้อนมากครับนะ นี่ผมลงไปจะขายข้างล่างไม่ไหวครับแดดร้อนมากครับไม่มีที่หลบนะครับ ก็เลยมาขายข้างบนครับนะตรงนี้ก็ฝากด้วยนะครับ บริเวณถนนลาดพร้าวโชคชัยณเวลานี้แล้วครับตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรครับนะก็จุดตรวจขันวินัยจราจรครับนะตั้งประจำอยู่แล้วตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะ มีป้ายมีกลวยครับชื่อผู้คุมด่านก็ผู้คุมด่านก็อยู่ที่ด่านครับนะเราเคยพูดคุยกันอยู่ครับนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ